สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับทางนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้อีทพาทุกคนมากินผัดกระเพราหมูกรอบอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ของชอบเลยนะคะ ผัดกระเพราหมูกรอบเผ็ดๆค่ะ แล้วก็มีพริกน้ำปลาเหมือนเดิม น้ำซุปค่ะ แล้วก็น้องข้าวกินข้าวมันไก่นะคะ ก่อนจะกินอีทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ฝากถูกใจให้ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้เราไปนานๆนะคะ จนจบคลิปเลยนะคะ มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ
อร่อยค่ะ
โอ้น้องข้าวไม่รอแม่กินก่อนเลยเหรอโอ้เก่งมากๆเลย
มันอร่อยจริง
มาค่ะ กินข้าวกินปลาด้วยกัน นี่ค่ะพริกน้ำปลาอีท ใส่พริกเยอะๆ นี่ค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ กินด้วยกัน หิวมากๆเลยค่ะ เราต้องข้าวยังกินก่อนแล้วน้องข้าวหิว
กรอบมากเลยค่ะ
อร่อย กินกับแตงกวาค่ะ แล้วก็แตงไหมลูก ลองดูนะ
แม่เหมือนน้องเปล่า
จ้ะ ผัดกระเพราหมูกรอบเผ็ดๆเลยจ้า
ตักชิ้นๆให้น้องหน่อยส่ง
นี่จ้ะ โอ้โห
แม่ดูน้อง
ใช้มือก็ได้ลูก
ไม่เป็นไรแม่น้องขาดช้อน
แตงลูกใหญ่มาก
แกงน้องเลยค่ะ
เป็นอะไรที่ไม่เคยเบื่อนะคะ กินได้ตลอดค่ะ ผัดกระเพราหมูกรอบ
หนังนี่จะกรอบดีนะ อร่อยมากเลยค่ะ
นี่น้ำซุปค่ะ ชื่นใจ
อร่อยค่ะ อร่อยปากของน้องอร่อยมากเลย
อร่อยเหมือนกันนะลูก เผ็ดๆเลยนะคะ คำใหญ่ๆ วันนี้ข้างนอกครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เป็นครึ้มๆไม่รู้ว่าครึ้มฝนหรือว่าครึ้มหมอก
แม่ดู เส้นไหลมากเลยอะ ไม่กินทำแบบโตนะ ใช้มือก็ได้อะ
พริกเป็นเม็ดๆเผ็ดสะใจอร่อยมากๆ
ยังไม่มีมาหุงเลยแม่
เอาไว้ก่อนค่อยเอาเนาะ ข้าวอิ่มก่อน
อร่อยเกินน้องกินมาอีก
เดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อนเนาะเดี๋ยวเรากินต่อเนาะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้อีทกับน้องต้นข้าวก็จะขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอีทอีท Channel ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>